ว้าย ยังไง เอาสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนค่ำๆนะครับผม ไปฝน ไก่มันกินข้าวแล้วบ่นี่ เบิ่ง ไก่มันกินข้าวแล้วบ่ สงสัยกินละ มาพี่น้องครับนะครับผมพาชมบรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้องครับมื้อนี้อากาศ แจ่มใสนะครับผม หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ เรียบร้อยนะครับผม บักท่านเฮา บักท่านเฮาเดี๋ยวสิสิได้ฉีดยานะครับ ฉีดยากันเพลี้ย ยากันเพลี้ยกันหนอน บ่แม่นบ่แม่นเคมีนะครับเป็นพวกอ่า พวกน้ำส้มสายชู เอ็มร้อยใช่นะครับผม นี่นี่ภูมิใจแห้งภูมิใจแห้งเนี่ย กอไผ่ กอไผ่มาอยู่มาอยู่ตอนแรกนี่หามาปลูกแถบ โอ้ยจดขี้ขานนะครับมันบ่ติดนะครับแต่ตัวนี้ติดแล้วนะครับผมสามกอ เป็นกอไผ่กินนอเด้อพี่น้องครับสองอันแล้วก็อันนั้นจะเป็น คิดว่าน่าจะเป็น อ่าบ้านผมก็เอิ้นกอไผ่หวกบ่จักนะครับ นะครับ พวกก็เพิ่งแต่งมันมันเพิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยกินหลายรอบแล้วเนาะเนี่ย ตอนนั้นก็สิได้กินอีกอยู่ ไก่ไก่มันน่าจะกินข้าวแล้วเนาะ
พ่อมาดูต้นแก้วมังกรหนู
ฮะ
ไปหมด
โอ้
ต้นแก้วมังกรหนู
เป็นว่าปลูกไหม ไปฝน
ไปกินแก้วมังกร
เนี่ยมังกร
อืม
เป็ดเท่าไงล่ะ เป็ดเท่า เป็ดเราใหญ่แล้วห้าตัว ไปฝนตรงนี้ไก่ไก่มันไข่นะตรงเนี้ย ไก่มันไข่
ไหน
อย่าไปกวนมัน ให้ดูเฉยๆนี่ผมตัดผมแต่งนะครับให้มัน โล่งๆ
ไหนอะพ่อไก่
ก็ไป นั่นแหละตรงนั้นแหละมาทางนี้ มามามานี่พาทุกเพื่อนๆไปดูนี่ก่อน พาเพื่อนๆไปดูลำไยก่อนนะ
ดูแก้วมังกรเสร็จก็ไปดูลำไย
ถ้าได้ถ้าได้เป็ดหน่อยมาได้ มันน่าจะเป็นเป็ดไข่พี่น้องครับซื้อมาสามตัว ตัวละกี่บาทไปฝนไปปนไปซื้อวันนั้นน่ะ ตัวละยี่สิบบาทใช่ไหม บ่หูสิย่างบ่ย่างบ่จัง แล้วหนูไปกับแม่
ตรงนี้มัน แล้วว่า
เดินมาตรงนี้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยปีแรกนะครับ ปี ปีแรกที่เป็นหน่วยนะครับต้นลำไย เนี่ยแต่ว่าคิดว่างาเนี่ยนะ คันได้กินหน่วยแล้วก็สิตัดนะครับให้ต้นนั้นมันขึ้น ตั้งขึ้นอยู่ บัดเนี่ย ฝนหนักๆเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับ ต้นมะกอกเนี่ยต้นมะกอก หักทับมัน แห้งลงไปไงนะครับได้กินหน่วยหน่วยย้อนอยู่ ปลูกห้าปีนะครับว่าแต่สิบ่ได้กิน แล้วก็ เนี่ยปลูกพร้อมๆไล่ๆกันกับบักพร้าวบักพร้าวก็สิได้กินหน่วยนะครับผม สิได้กินหน่วยคือกัน แล้วก็นี่ ต้นสำสา พยายามแบบ อยากให้มันเกิดแถวๆนี้มันบ่เกิดนะครับ มันก็ไปเกิดเอ็นไปทั้งเฮือนก็ตัดออกอยู่เรื่อยแต่ว่าตัวนี้ ดึงมามันได้จังซี่นะครับ เป็นโฮมนะครับผม อยากมีนะครับ หามาปลูกอยากมี มักโฮมมันพี่น้องครับ ส่วนเห็ดกะ โซนทั้งพี่นะครับกับบ่บ่ได้อันนี้แล้ว บ่บ่มีละมันแก่ไปละ ไปฝนไปไหนแล้วนี่ เอาบ่ทันขึ้นนอนบ่พวกสู ไปฝนโลก ไปฝน อ่า ไก่นะครับ ไก่เนี่ย บ่แม่นไก่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ามันสิเป็นบาง บางโตนะครับจังพวกตัวนี้ โอเคแป๊บนึง เป็นไก่บ้านนะครับแล้วก็ พวกจังเสีย สิเป็นไก่ป่านะครับเป็นหูขาวๆเนี่ย โอเคแป๊บนึงโลก เป็นไก่ ไอ้นี่จังสิไก่ป่า นะครับผม อะไรโลก มานี่สิ
พ่อเมื่อกี้หนูทำมือเจอ
มามา
พ่อมาถอดกางเกงให้หนู
มานี่มานี่ ไปมานี่ จะเข้าห้องน้ำเหรอ เออไปเข้าไป เดี๋ยวพ่อจะอูดยุงให้
มา มา มาเปิด
ว้าย เบิ้ง ไป
ลากเชือกได้เหรอ
แล้วแต่จะทำเลย ไปเถอะ เดี๋ยว ไปอุดยุงให้ ให้หมูนะครับ ถือโอกาสเผาขยะไปพร้อม นี่นะครับบรรยากาศยามค่ำๆก็สิประมาณนี้ เอ้ย ตัวนี้ตัวนี้เป็นนี่ยังบ่นี่นี่ไก่มันไข่อยู่นี่นะ นี่เป็นบักน่าจะเป็นบักบวบหรือบักเกือบ่แน่ใจ มีมื้อนี้นะครับที่ฝนบ่ตก เอ้ยถือโอกาสเผาขยะนะครับ มันเพิ่งมันเพิ่งแห้งนะครับพี่น้องครับปกติมื้อวานนี่ก็ตกนะครับ เมื่อวานค่ำมาก็มืดๆตก บ่ได้เผาจักเทื่อนะครับ เนี่ยที่ผมบอก เนี่ย เป็นหน่อไม้กินหน่อ ก็สิเกิดอีกหลายอันอยู่ ได้กินไปแล้วสองรอบสามรอบแล้วนะครับ ตัวนั้นก็ได้กินแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เอามาปลูกโคตร ยากติดเลย เอาพี่น้องครับพาชมบรรยากาศหลังบ้านนะครับผมตอนหัวค่ำๆนะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ก็ด้วยพี่น้องครับ นะครับ อยู่แบบจังซี่แหละครับ เนี่ย เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูนะครับผม ปลูกแนวอยู่แนวกินไปสละนะครับผม พอกันคลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ